ญาติธรรมอยากให้หลวงตาทบทวนเรื่องการฝากกระแสกับการฝากบุญค่ะ ทำไมต้องฝากและควรจะฝากกับอะไรคะ
ฝากกับรูปลักษณ์ที่เป็นพุทธะ อย่างลูกอย่างเราเห็นรูปหลวงปู่นั่นนะเรากราบท่านหลวงพ่อฝากบุญหนูไว้เลย ใครกราบหลวงพ่อพี่ถึงผมหมด เพราะท่านเป็นโพธิสัตว์มาถึงหนูเลย เห็นรูปลักษณ์ของพระรูปลักษณ์ของพุทธรูปอะไรก็ช่างฮะ ฝากไว้จนกว่ารูปลักษณ์ของหลวงพ่อเนี่ยเป็นผงเป็นน้ำไปนู่นแหละ เวลาใครมากราบท่านก็ถึงเราด้วย อย่างนั้นแหละลักษณะนั้น
บุญที่สะท้อนกลับมาถึงเราคือแสงสว่างของเราเพิ่มขึ้น
ถูก ถูก เหมือนแม่ชีเคยสร้างอะไรไว้ในอดีตหรือชาติเนี้ยตั้งแต่เด็กนะ ไปที่ไหนก็เห็นเขาสร้างวัดก็ หย่อนตู้ก็บาทหนึ่งสองบาทใช่ไหม สิบยี่สิบหรือร้อยสองร้อยเนี่ย เขาก็เอาไปสร้าง ในนั้นน่ะ พุทธรูปมั่งเจดีย์มั่งวิหารมั่ง ตอนนี้แม่ชีลมหายใจเข้าออกของแม่ชีเนี่ยได้บุญนะ จากที่สร้างอ่ะ เพราะตอนนี้ยังไม่ตายไงมีรูปนามอยู่ ได้บุญอยู่ ถ้าอารมณ์ดีนะ ถ้าอารมณ์ไม่ดีแม่ชีก็ไม่ได้แล้ว มันก็บันทึก อารมณ์ไม่ดีนะเข้าไป ทีนี้แม่ชีสวดมนต์ด้วยแผ่เมตตาด้วย พิจารณาข้อธรรมะด้วย บุญในอดีตมันเข้าลมหายใจแล้วปัจจุบันด้วยโอ้ เยอะนะแม่ชี บางคนในสร้างวัดสร้างอะไรมาเยอะแยะไปหมดเลย สร้างถนนหนทางสร้างโรงเรียนอะไรเนี่ยเกี่ยวกับสาธารณประโยชน์ส่วนรวมมันนะได้บุญหมดอะ แต่ทีนี้ ถ้าอารมณ์เสียเนี่ยมันมันไม่มาบุญไม่เข้า ไม่เข้าฮะ มันจะบันทึกสิ่งที่เสียเข้าไป เหมือนแม่ชี เศร้ามีความเศร้าผิดหวังโดนทิ้งอะไรพวกนี้ จิตมันเศร้าบุญไม่เข้าฮะ มันทึกแต่ความเศร้าต่อความเศร้าเข้าไป หลวงพ่อท่านบอกน่าเสียดาย มีรูปมีนามมีกายมีใจอยู่เนี่ย ทำบุญไว้ นิดหน่อยแล้วยังได้ ลมหายใจยังเข้าได้เลยต้องบอกถ้าทำมากก็ได้มากถ้าทำน้อยก็ได้น้อยอ่ะมันเข้าด้วย ลมหายใจครั้งหนึ่งอ่ะ แม่ชีอายุเท่าไหร่ล่ะ ร้อยปีก็สี่หมื่นวันใช่ไหมเออ แม่ชีตอนนี้เหลืออีกสักสองหมื่นไหมล่ะ สองหมื่นวันเหลือไหมล่ะ หายใจ กี่ครั้งล่ะวันนึง ยี่สิบสี่ชั่วโมงอะ อารมณ์ดีกี่ครั้งบุญเข้ากี่ครั้ง อารมณ์เสียนิ่นโน่นนั่นอะไรเยอะแยะไปหมดเลยมันไม่เข้านะ บุญไม่เข้านะถ้ามันของเสียมานะไม่เข้าหรอ น่าเสียดายไหม น่าเสียดาย รู้แล้ว ทรงอารมณ์ให้ดีกันแล้วกัน ใครว่าอะไรก็ช่างมันเถอะกูตอนนี้ หนูกำลังจะบันทึกบุญนะพี่ว่างั้นนะพี่จะว่าอะไรก็ว่าไปเถอะ กำลังบันทึกบุญอยู่ หลวงพ่อท่านบอกถ้าอารมณ์เสียแล้วบุญจะไม่เข้า หนูก็เลยนอน หรือนั่งฟังแล้วก็ สวดมนต์ไปด้วย ได้บุญไปอีกต่อหนึ่งด้วย ได้หลายต่อเลย <laughs> ดีไหมเออ เวลาแม่ชีเขาว่าอะไรแม่ชี ที่บอกว่าเลย เยอะ หนูกำลังบันทึกบุญอยู่พี่อยู่งั้น แล้วก็เฉยเลย สวดมนต์ไป บันทึกบุญไป วันหลังเดี๋ยวเขามาถามมันบันทึกบุญยังไง แม่ชีจะได้ตอบก็ถูกนะ
ตอบตอนนี้เลยนะแม่คะบันทึกบุญยังไงคะ
อ้าวก็อารมณ์ดีไง อารมณ์ไม่ดีก็บันทึกสิ่งที่ไม่ดีก็ไปดิ <laughs> ใช่ไหมเออ ตื่นขึ้นมา สวดมนต์ก็บันทึกไปเลยบุญอ่ะ ยิ้มก่อนข้างฝา ยิ้มให้ตุ๊กจิ้งจกตุ๊กแกหรือแมลงสาบอะไรแถวบ้านแถวห้องนั่นแหละ สวัสดีจ้าเอาบุญไป แผ่ให้มันอีก
อีกนิดค่ะหลวงตาเอ่อคำว่าอารมณ์ดีของหลวงตาเป็นคนลักษณะไหนคะคนที่อารมณ์ดีของที่หลวงตา
ก็เฉยๆอารมณ์ดีๆอารมณ์สบายๆอ่ะ อารมณ์สวดมนต์อ่ะอารมณ์แผ่เมตตาน่ะ อารมณ์บันทึกบุญน่ะ ดีไหม ก็อารมณ์
หัวเราะ
ก็หัวเราะด้วยไง รีดหน้าก็ท่านเดียวบอกรีดหน้า หน้าจะได้สวย ไม่ต้องทาแป้งหรอก ก็รีดหน้าก็อารมณ์ดีไง
แล้วทำไม ทำไมไปที่ไหนเราก็ต้องฝากบุญล่ะคะหลวงตา
อ้าวเราจะเกิดอยู่หรือเปล่าล่ะ เราฝากไว้เราก็มีพวกเยอะไง เราไปที่ไหนเราก็แผ่ไว้ฝากบุญไว้ตามวัดวาอารามตาม สถานที่ที่เขา ทำกรรมฐานกัน เราก็ฝากเขาไว้เรื่อย เราไปไหนเราก็แผ่ให้วิญญาณด้วย วิญญาณเขาก็ต้องเกิดเราก็ต้องตายนะฮะรู้จักกัน ไม่ดีเหรอ เออเวลาจะเกิดมาง่ายอ่ะ รู้จักหมดละ ไม่หมดก็รู้จักเยอะ เอ๊ไปเข้าท้องยายคนไหนดีว่างนะฮะ
แสดงว่าการแผ่บุญเป็นตัวเชื่อมให้รู้จัก
ใช่
โลกของวิญญาณแล้วเป็นมิตรอย่างนี้นะคะ
ใช่